สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวัฒน์ สมเพชร ชั้น ป 3/6 เลขที่ 6 ครับ Ant มด Baby เด็กทารก Cake เค้ก Doll ตุ๊กตา Elephant ช้าง Family ครอบครัว Goat แพะ House บ้าน Ice cream ไอศกรีม Jar โอ่ง Kangaroo จิงโจ้ Lion สิงโต Man ผู้ชาย Net ตาข่าย Ox วัวตัวผู้ Pin เข็มหมุดเข็มกลัด Queen พระราชินี Rat หนู Ship เรือ Telephone โทรศัพท์ Umbrella ร่ม Volcano ภูเขาไฟ วิกผมปลอม Xmas วันคริสต์มาส Yo-yo ลูกดิ่ง Zebra ม้าลาย Can กระป๋อง Pan กระทะ Van รถตู้ Pen ปากกา Hen แม่ไก่ Bee ผึ้ง Tree ต้นไม้ ฟรีอิสระได้เปล่า Bin ถังขยะ Sick ป่วย Pig หมา Pig หมู Lock แม่กุญแจ Sock ถุงเท้า Dog สุนัข Log ท่อนซุง Moon ดวงจันทร์ Pool สระว่ายน้ำ Hut กระท่อม Cup ถ้วยกาแฟ Bus รถประจำทาง Brush แปรง Bush พุ่มไม้ Fruit ผัก